จะเป็นอย่างไรเมื่อเขาได้ถูกย่อขนาดตัวให้เล็กเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร เพื่อแลกกับการได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มีบ้านหรูและเป็นอิสระทางการเงิน พวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างอิสระในแบบไหน ตามไปดูกันได้เลยครับ แต่ก่อนดูผมขอคิดค่าตั๋วคนละไลค์ก่อนรับชมด้วยนะครับ ณ ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ดูเหมือนการทดลองลดขนาดสิ่งมีชีวิตได้เกิดความสำเร็จขึ้นมา และภายหลัง ห้า ปี พวกเขาได้เปิดเผยให้กับโลกได้รับรู้ ในงานแถลงข่าวด้วยการนำตัวด็อกเตอร์ผู้คิดค้นที่ได้รับการลดขนาดมาแล้วนั้นมาแถลงภายในงาน เขาได้อธิบายกับนักข่าวว่าการทดลองนี้จะช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้เป็นอย่างดี เนื่องจากขนาดมนุษย์ที่เล็กลงจะลดปริมาณขยะให้กับโลกไปได้ด้วย การทดลองนี้ดูเหมือนจะไม่เกิดความเสี่ยง เพราะพวกเขาไม่พบปัญหาผลข้างเคียงแต่อย่างใด ในช่วงแรกพวกเขาทดลองกับผู้ทดลอง สามสิบหก คน และพวกเขาถูกนำไปไว้ในสถานที่ขนาดจิ๋วที่มีอากาศถ่ายเท และสามารถกันแมลงได้ ดูเหมือนพวกเขาเหล่านี้จะใช้ขยะตลอดระยะเวลา สี่ ปีเป็นจำนวนน้อยมากๆ และด็อกเตอร์ก็ได้เชิญผู้ร่วมทดลองมาโชว์ตัวในงาน นักข่าวที่ได้เห็นต่างพากันตื่นเต้น ข่าวก็ได้เผยแพร่กันไปทั่วโลก ตัดภาพมาที่พระเอก เขามีชื่อว่าพอ ในบาร์เขาที่ได้เห็นข่าวก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเขาได้กลับมาบ้าน เราก็จะได้พบว่าแม่ของพอนั้นไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรกับโครงการนี้ เพราะเธอมีอาการป่วยอยู่ แต่นักวิทยาศาสตร์กลับไปสนใจในการพัฒนาสิ่งอื่นที่น่าเหลือเชื่อได้ แทนที่จะพัฒนาการรักษาโรคปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังของเธอ และเวลาก็ได้ผ่านไปอีกสิบปีตอนนี้พอได้ทำงานอยู่ที่โรงงาน เขานั้นเป็นนักกายภาพบำบัดให้กับพนักงานที่เกิดอาการปวดตามกล้ามเนื้อ เมื่อทำงานเป็นระยะเวลานาน ตอนนี้พระเอกของเรามีแฟนสาวชื่อออดี้ เธอได้ชวนพระเอกมาดูบ้านหรูเพื่อที่จะย้ายมาใช้ชีวิตคู่ แต่ดูเหมือนพอจะมีเงินไม่พอซื้อ ในวันถัดมาในงานรวมตัวศิษย์เก่า พอได้มารู้จักกับเดฟ เขานั้นทำงานเป็นแพทย์ที่เกี่ยวกับยาสลบ พวกเขาพูดคุยกันและทำความรู้จักกันอย่างสนุกสนาน และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปในงานครั้งถัดไป เดฟได้มาเจอพออีกครั้ง แต่ในครั้งนี้พวกเขามาในขนาดของคนตัวจิ๋ว พวกเขาได้พูดคุยกัน และเดฟก็สาธยายความน่าสนใจในการย่อขนาดตัวเล็กให้กับพระเอกได้ฟัง เขาพูดว่าหลังจากการย่อขนาด พวกเขามีอิสระทางการเงินมากขึ้น ไม่รู้สึกกดดันและใช้ชีวิตหรูหราภายในเมืองคนจิ๋ว พระเอกฟังอย่างนั้นก็เริ่มสนใจ ต่อมาพระเอกและแฟนสาวได้รับสายโทรศัพท์ปฏิเสธเงินกู้เพื่อซื้อบ้าน ทำให้พวกเขายิ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และเดินทางไปรับชมโครงการย่อขนาดตัวในสถานจัดงาน พวกพิธีกรที่เป็นคนตัวจิ๋วได้ออกมาโชว์ถึงการใช้ชีวิตสุดหรูของพวกเขา พวกเขาทั้งซื้อเพชรและได้กินอาหารสุดหรูอยู่ทุกวัน เดฟได้เข้ามาดูเมืองของคนตัวเล็ก เขากับแฟนเลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ พนักงานอธิบายกับพวกเขาไปว่าหนี้ที่เขามีอยู่นั้นเมื่อหักลบกับเงินที่ได้จากการขายบ้าน พวกเขาจะเหลือเงินกว่าแสนดอลลาร์ ซึ่งพอจะใช้จ่ายในฐานะคนตัวเล็กได้ตลอดชีวิตแน่นอน หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาขายของทุกอย่างภายในบ้าน และอำลากับเพื่อนๆ ออดี้ได้บอกกับเพื่อนไปว่าไม่ต้องเศร้า เพราะเธอไม่ได้ตายไปไหน แค่เหมือนกับการย้ายเมือง เดี๋ยวพวกเขาก็กลับมาเยี่ยมเพื่อนๆในเร็วๆนี้ พวกเขาได้ดื่มจนร้านใกล้จะปิด ก็ได้มีชายขี้เมาเข้ามาหาเรื่อง เขาถามกับพระเอกไปว่า พวกนายกำลังจะย่อไซส์ใช่ไหม และคิดว่าคนตัวเล็กมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือเปล่าล่ะ เพราะการลดขนาดทำให้พระเอกซื้อของลดน้อยลง ภาษีที่จ่ายก็น้อยกว่าคนปกติ และพูดถากถางพอและแฟนของเขา เพื่อนพระเอกจึงได้เข้ามาห้ามเอาไว้ และแล้วก็มาถึงวันที่พวกเขาจะต้องย่อขนาด ตอนนี้พอได้เข้ามาในขั้นตอนการอัดวิดีโอเพื่อยอมรับเงื่อนไข ว่ามีโอกาสหนึ่งในแสนที่จะทำให้การย่อไซส์ทำให้เกิดอาการเจ็บพิการไปจนถึงตาย พอและแฟนชะงักไปสักพัก แต่ก็ได้ตอบตกลงต่อมาในขั้นตอนถัดไปที่จะต้องย่อไซส์ พอกับแฟนสาวได้แยกกันไป เนื่องจากแฟนเขาจะต้องไปในส่วนของเพศหญิง และต้องรอเวลาอีกสักพัก คนที่ย่อไซส์จะต้องทำการโกนหนวด ผมและขนในทุกส่วน พวกเขาจะได้รับการถอดอวัยวะเทียมและฟันปลอม เนื่องจากสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถย่อขนาดลงตามไปได้ด้วย พอได้ถูกนำตัวเข้าไปในห้องทึบ และได้รับการฉีดยา ในเวลาไม่นานการย่อขนาดก็สำเร็จ พนักงานได้เข้ามานำตัวเหล่าผู้ร่วมโครงการออกไป และส่งตัวให้กับพนักงานที่เป็นคนจิ๋วเพื่อใส่ฟันปลอมขนาดจิ๋วเข้าไปเหมือนเดิม พอได้ตื่นขึ้นมาในห้องและเจอกับพยาบาลที่อารมณ์ดีคนหนึ่ง พอจึงถามกับพยาบาลคนนี้ไปว่าแฟนของเขาได้เข้ามาถึงหรือยัง และแล้วก็ได้มีโทรศัพท์มาถึงพอ ปลายสายคือออดี้เธอบอกกับพอไปว่าเธอโดนตัดผมเลยรู้สึกทำใจไม่ได้ และเธอควรนึกถึงตัวเองให้มากกว่านี้ เธอจึงไม่ยอมรับการย่อขนาด พอได้ยินอย่างนั้นจึงทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมาก เพราะเหตุผลหนึ่งที่เขายอมย่อไซส์ก็เพราะออดี้อยากอยู่บ้านหรูๆ ต่อมาพอได้มาถึงบ้านหลังใหม่ มันเป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ข้างในต่างหรูหราสะอาดสะอ้าน แต่ใบหน้าของพอนั้นกลับไม่มีความสุขและรู้สึกเหงา และแล้วก็ได้มีพัสดุมาส่ง มันคือแหวนหมั้นของเขากับแฟน สิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกแย่ในใจของเขา พอจึงได้ไปเปิดดูทีวี และเห็นว่ามีการทำโทษนักโทษบางคนโดยการย่อไซส์ หนึ่งในนั้นคือหงอกแหล่งตัง นักโทษทางการเมืองที่แอบลักลอบเข้าประเทศกับกลุ่มของเธอ โดยการเข้ามากับกล่องทีวี แต่ผลที่ได้คือเธอเสียขา และเหลือรอดเพียงคนเดียวจากกลุ่มที่ลักลอบเข้ามา เวลาก็ได้ผ่านไปหนึ่งปี พอได้ขายบ้านเพื่อย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์และทำงานเป็นคนรับสายโทรศัพท์ ตอนนี้เขาได้อยู่เมืองเดียวกับเดฟแล้ว พวกเขาปรึกษาเรื่องหาคู่รักใหม่ให้กับพระเอก แต่พอก็บอกว่าตอนนี้กำลังมีสาวที่กำลังคุยไว้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เมื่อมาถึงกลางคืน พอได้นัดเดทกับแม่ม่ายคนนั้น และชวนให้เขานำลูกชายมาเจอกัน แต่ดูเหมือนเธอจะยังไม่ยอมรับข้อเสนอ เพราะไม่แน่ใจในตัวพอ มันทำให้พอรู้สึกแย่ และได้บอกลากับสาวคนนั้นไป ต่อมาพอได้นึกขึ้นได้ว่าชั้นข้างบนมีงานปาร์ตี้ที่เขารู้สึกรำคาญอยู่ในทุกๆคืนจากเพื่อนบ้าน แต่วันนี้พอตัดสินใจไปร่วมปาร์ตี้นั้นด้วย และนำดอกกุหลาบไปมอบให้กับดูชาเจ้าของงาน ภายในงานนั้นพอได้พูดคุยกับคนมากมาย รวมไปถึงคนดังที่เป็นเด็กหนุ่มที่เคยเป็นทารกคนแรกของมนุษย์จิ๋วอีกด้วย ต่อมาได้มีสาวสวยพยายามจะเอายามาให้พอกินด้วยการรับยาจากปากเธอเลยทำให้พอตัดสินใจกินมันเข้าไปผลสุดท้ายยานั้นทำให้พอเมาและได้นอนค้างคืนบนพื้นบ้านของดูชานเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่ามีแม่บ้านเข้ามาเก็บกวาดพอได้เข้ามาพูดคุยกับดูชานเกี่ยวกับธุรกิจที่เขาทำพระเอกก็ได้รู้ว่าดูชานทำธุรกิจสายเทาเขานั้นขายซิการ์ขนาดย่อกับของต่างๆที่เสี่ยงกฎหมายทันใดนั้นเขาก็ได้ฉลับสายตาไปเห็นแม่บ้านคนหนึ่งเธอกำลังเดินขาเป๋พอจึงได้คิดที่จะเข้าไปช่วยบำบัดพอตามไปถึงห้องจึงได้เห็นว่าแม่บ้านคนนั้นคือตรังหงอกแรงผู้ประท้วงที่เคยออกทีวีพอได้รักษาอาการปวดเข่าของเธอและแนะนำให้เธอไปขอขาเทียมใหม่หงอกแรงและให้พอไปช่วยเพื่อนเธอที่กำลังป่วยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เดียวกันพอที่โดนเหมือนบังคับก็ได้เดินทางมากับตรังหงอกแรงทั้งคู่เดินทางมาไกลจนได้ออกมานอกเขตกำแพงพระเอกพบว่าสถานที่แห่งนี้ดูต่างจากที่ที่เขาได้อยู่เป็นอย่างมากมันทั้งสกปรกและแออัดผู้คนในเขตนี้เป็นคนใช้แรงงานกันทั้งนั้นพระเอกได้เข้ามาในห้องก็พบกับหญิงแก่ที่อาการดูจะโคม่าหนักจากอาการป่วยเขาได้ให้ยากับเธอและสัญญาว่าจะมารักษาขาเทียมของหงอกแรงในวันหน้าพอได้กลับมาอีกครั้งก็พบว่าหญิงแก่ป่วยคนนั้นได้ตายไปแล้วพอแสดงความเสียใจกับหงอกแรงแต่ดูเหมือนเธอจะไม่รู้สึกอะไรพอจึงได้เริ่มซ่อมขาเทียมให้กับหงอกแรงและได้พูดคุยกันหงอกแรงบอกกับพอไปว่าที่ได้ย้ายมาในที่แห่งนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นประท้วงไม่ให้รัฐสร้างเขื่อนเพราะมันทำให้หมู่บ้านในเขตนั้นน้ำท่วมกันเธอเลยถูกขังคุกและน้องสาวก็ได้ตายภายในคุกไปอีกด้วยพอเลยชะงักไปสักพักแต่ในมือก็กำลังซ่อมขาเทียมอยู่เลยทำให้มันพังสุดท้ายพอเลยต้องมาทำงานทดแทนหงอกแรงทั้งต้องช่วยงานและดูแลคนในอพาร์ตเมนต์ที่หงอกแรงคอยช่วยเหลืออีกด้วยเขานั้นทำหน้าที่แทนขาของเธอและได้ตามเธอไปในทุกๆที่จนในวันนี้เขาได้ตามเธอมาเก็บกวาดบ้านของดูซานดูชานเห็นอย่างนั้นเลยหัวเราะเยาะใส่พอและถามเขาว่าเป็นมายังไงถึงได้มาอยู่ถึงจุดนี้พอได้เล่าเหตุผลไปพวกเขาทั้งสองจึงหาทางให้พอหนีจากหงอกแหล่งและทั้งคู่ก็เรียกหงอกแหล่งมาคุยด้วยดูชานได้บอกกับเธอไปว่าพอนั้นจะตามดูชานไปนอร์เวย์เพราะมีธุรกิจติดต่อมาหงอกแรงได้ยินอย่างนั้นเลยขอตามไปด้วยเพราะคนที่นอร์เวย์ก็เคยชวนหงอกแรงไปหาเนื่องจากเธอนั้นเป็นผู้มีชื่อเสียงที่ได้รับผลกระทบจากงานวิจัยนี้เธอได้รับจดหมายขอโทษจากด็อกเตอร์ผู้คิดค้นและชวนเธอไปหาเขาที่นอร์เวย์ได้ตลอดเธอพูดออกมาพร้อมกับน้ำตาแห่งความสุขและขอบคุณพอกับดูชานอย่างสุดซึ้งโดยที่ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นพยายามหลีกหนีเธออยู่แต่สุดท้ายพวกของพอก็ต้องยอมเพราะเห็นใจเธอในวันถัดไปพวกเขาได้เดินทางมานอร์เวย์ด้วยการนั่งเรือและได้มาถึงนอร์เวย์แล้วหงอกแรงกับพอได้เข้ามาพูดคุยกับด็อกเตอร์ก็ได้พบว่ามนุษย์นั้นกำลังจะล่มสลายในไม่กี่ร้อยปีข้างหน้าเนื่องจากโลกร้อนทำให้น้ำแข็งได้ละลายและปล่อยก๊าซที่เป็นปัญหาออกมาเยอะมากกว่าปกติเหตุการณ์ก็ได้ผ่านมาที่ตอนกลางคืนพอได้เข้ามานวดขาให้กับหงอกแรงดูเหมือนเธอจะสบายตัวและเผลอครวญครางออกมาเล็กน้อยพอเห็นอย่างนั้นเลยเข้าไปจูบและทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกัน ตื่นเช้ามาพวกเขาก็ได้มาถึงฝั่งที่เป็นที่ตั้งถิ่นฐานแรกของมนุษย์จิ๋ว พอกับพวกได้เข้ามาเจอกับคนในหมู่บ้านและทำความรู้จักกัน พวกเขาเลยแนะนำโครงการต่อไปที่พวกเขาจะทำให้กับพอได้รู้จัก นั่นก็คือพวกเขาจะย้ายกันลงไปอยู่ใต้ดิน พวกเขาบอกกับพอว่าเรามีทุกอย่างในนั้น ทั้งระบบเลี้ยงสัตว์ปลูกผักและระบบไฟฟ้าที่ใช้ความร้อนจากผืนโลก พวกเขาตั้งใจจะเข้าไปใช้ชีวิตในนั้นเป็นระยะเวลา แปดพัน ปี เพื่อรอให้พื้นโลกปรับสมดุล พอได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขาชมกับพวกชาวบ้านว่านี่มันฉลาดมาก และเปรียบเทียบโครงการนี้ว่าเหมือนกับเรือโนอาห์ พอมาถึงช่วงกลางคืน ดูชานก็ได้พร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว แต่พอกลับปฏิเสธไป ดูเหมือนพอจะอยากย้ายเข้าไปอยู่ใต้ดินกับพวกชาวบ้าน หงอกแดงได้ยินเลยด่าพอไปว่าบ้าไปแล้ว ทั้งคู่ทะเลาะกัน หงอกแรงเลยลากพอเพื่อไปคุยกับดูชาน แต่พอก็ยังไม่ยอมลดเลิกความตั้งใจ และบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือโชคชะตาที่พาเขามาอยู่จุดนี้เช้าต่อมาพอได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ฉลองก่อนเข้าไปอยู่ใต้ดิน หงอกแรงจึงมาถามพอว่ารู้สึกยังไงกับเธอถึงได้มามีเซ็กด้วยกัน เธอร้องไห้ออกมาและพยายามเกลี้ยกล่อมพอเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ไม่เป็นผล และแล้วก็ได้มาถึงเวลาที่ต้องย้ายลงไปใต้ดิน พอได้เดินลงไปกับคณะ และถามกับคนในนั้นว่าต้องเดินนานแค่ไหนกว่าจะถึง พวกเขาก็ได้บอกกับพอไปว่าประมาณ สิบสอง ชั่วโมง พอได้หันกลับมาก็พบว่าประตูกำลังปิด เขาเลยเปลี่ยนใจและวิ่งออกมาพร้อมทิ้งกระเป๋าเดินทางไว้ในนั้น พอวิ่งมากอดหงอกแรงและบอกรักกับเธอ และแล้วพวกเหล่าคนจิ๋วก็ได้ระเบิดปากถ้ำเพื่อกันไม่ให้มีใครสามารถที่จะเข้าออก พอกับพวกก็ได้เดินทางกลับไปที่เมือง และทำหน้าที่ดูแลคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ต่อ เพราะหงอกแรงเธอชอบทำ เรื่องราวก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบในการสปอยหนัง ผมก็ขอฝากช่องโรงสปอยหนังช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ